เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เราอยู่ใน part ที่สี่กันแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็จะพาไปดูหมู่บ้านนะครับ มันเรียกว่าเป็นหมู่บ้านหรือเป็นเมืองดีผมว่าเป็นหมู่บ้านดีกว่านะเพราะในแบบนี้มันเออเนี่ยอยู่ใกล้ๆเรามันจะมีนี่ฮะรู้สึกจะเป็นหมู่บ้านนะนี่มานี้ไม่เรียกว่าเมืองหรอกนะคือมันเล็กๆเอง โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นมันน่าจะมีของให้เราฟาร์มด้วยโอเคเดี๋ยวซึ่งตอนนี้ผมย่างเนื้ออยู่นะฮะเก็บเนื้อไปด้วยโอเคเนื้อไปกินด้วยนะฮะเอาเก็บมาพวกนี้ยังไม่เน่าไม่เสียฮะน้ำไม่ต้องเติมน้ำตัวนี้เราเต็มไปแล้วอันนั้นก็ฟักทองอันแน่เก็บได้แล้วฮะเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเก็บเอ้ยเออมันเก็บไม่ได้เว้ยงั้นเอามาวางไว้นี่เลยแล้วกันเก็บมันเก็บได้ปะฟักทองมันเก็บฟักทองไม่ได้อ่ะเอองั้นก็วางทิ้งไว้นี่นะฮะคือผมจะเอาไว้กินอ่ะไม่เอาไว้กินหรอกคือจะเอาไว้ทำไฟเอองั้นถ้าจะทำไฟใช่ปะเดี๋ยวงั้นวางโครงไว้รอเลยแล้วกันนะฮะหันหน้ามาเจ้าฟักทองถูกทางไหมล่ะเนี่ยโอเคฮะเผื่อมันหายเผื่อมันวาร์ปหายเออนะฮะโอเคเรียบร้อยไม้สติ๊กก่อนค่อยใส่นะในตัวมีสองอันอ่ะครบพอดีใส่มันจะเสร็จไปเหอะนะฮะอุตส่าห์มาทั้งทีแล้วอ่ะโอเคนี่ฮะอ่ะแล้วก็ไอหมีเมื่อ part ที่แล้ว <laughs> หายไปนะฮะหมีคือไม่รู้ผมไปทำยังไงน่าจะเตะมันหรือมันเป็น bug อาจจะจมหายไปหรือแม่เราอาจเข้า save มาใหม่ก็เลยหายไปอ่าเอ้ยแต่หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆนะฮะเนี่ยก็เดินมาแป๊บเดียวเองอะอยู่จากจุดตั้งเต็นท์โอเคแล้วรู้สึกว่าหมู่บ้านจะวังเวงยังไงแปลกๆมันไม่มีใครอยู่เออมันก็วังเวงดีผมเจอตัวอะไรนะฮะและมันมืดแบบแปลกๆด้วยโอ้โหหลายหลังหลายหลังคาเรือนนะฮะเดี๋ยวต้องใช้ทอร์ชอะขนาดกลางวันโอ้โหยังมืดขนาดนี้แล้วกลางคืนจะเห็นไหมเนี่ยอะไรเราเก็บไปหมดนะฮะคือไอ้ขนนกเอาไปทำอะไรอะลูกธนูเหรอเออว่ะอันนี้เมล็ดฟักทองเราไม่เก็บนะฮะน้ำมันเอ้ยน้ำมันโอเคตอนนี้กระเป๋าใส่ได้เยอะฮะเก็บไปหมดอันไหนเก็บได้อะอันนี้อะไรวะเนี่ยเออนี่มีอยู่มีอยู่เป็นไอ้เปลือกต้นไม้ฟาร์มของฟาร์มแบบนี้ <laughs> เออน่าจะทุบของดูนี่นั่นฟาร์มได้เนี่ยโอเคเคลียร์เดี๋ยวดูชั้นบนกัน อันนี้โปเตโต้ย่างแล้วไม่มีเมล็ดเหรอ อะไรไว้นี่ ดินเดี่ยวอะไรวะ เคฟ เอาจริงใช้ทอดเหมือนไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> อันนี้ทานนะฮะ เก็บมาเก็บไปก่อนนะเดี๋ยว ถ้าไม่นี่เดี๋ยวเราค่อยทิ้งเออโอเค เขี่ยฮะหลังนี้ ลงกลับไป โอเคมาดูหลังนี้กันนะฮะ หลังจอไปเราจะค้นให้หมด มันน่าจะมีของดีๆให้เรา อันนี้อะไรวะเนี่ยเมล็ดแตงโมโอเคไม่เก็บนะฮะ ในนั้นมีอยู่ อันนี้หินนี้มีไปฟาร์มได้นะอันไหนไม่จำเป็นที่เราสามารถหาได้ก็ไม่ต้องเอานะ นี่มีแล้วเฮ้ยไอ้หนุ่มเก็บไม่ได้หรอ อันนี้อะไรวะเนี่ย เอาไปก่อนนะของไม่รู้จักเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน แล้วแบบเวลานี้มันจะได้ไม่มาหายากไง เก็บเก็บไป โปเตโต้ ไม่ใช่นี่หัวหอม <laughs> เอาไปปลูกได้นะ ไม่รู้อันนี้เป็นผ้า ไข่ฮะเก็บไป เอาไปทำอะไรไปทำอาหารเหรอ โอเคฮะชั้นบน โอ้โหเงียบยิบ อะไรวะอาหารกระป๋องเหรอ นี่กระจก กระจกน่าจะเอาไปคราฟพวกเอ่ม วัสดุที่เป็นกระจกนะเช่น หน้าต่างกระจกหรือประตูกระจกอะไรประมาณนี้ โอเคสองหลังนี้เคลียร์ฮะเดี๋ยวดูหลังนี้กัน เฮ้ยระแวงไอ้ต่อพวกตัวไม้พวกนี้ <laughs> นึกว่าตัวอะไรอ่ะ หลอนนะเนี่ยหลอนเหมือนกันนะ วันนี้ฮะ คือคงไม่เจอตัวอะไรในบ้านนะฮะ โอเคเก็บไปฮะอันไหนที่เราไม่รู้จักเก็บไปหมดอันนี้ไอไอรอนเหรอเส้นเหล็กเหรอ เฮ้ยลืมมันสามารถเอาไปหลอมเป็นเหล็กได้ อันนี้ไม่รู้นะรู้สึกว่ามันจะได้ใช้อะไรบางอย่างอ่ะ นี่อาหารกระป๋อง ไม่ใช่ ไม่ใช่อาหารกระป๋องเว้ยไอ้นี่ โอ้นี่เสร็จ เสร็จขยะเราไม่เอานี่เก็บไปทำไมไม่เอา นี่เมล็ดแตงโอเค ดูชั้นสองฮะ ติดติด นี่เหล็กหนึ่งก้อนฮะ อืมพอดีเออได้เหล็กเอาไปทำโต๊ะกราฟพอดีเลยฮะอ่ากระจก เก็บมาพอดีเลยแต่สามารถฟาร์มได้ ไอหมู่บ้านพวกนี้ผมว่ามันน่าจะวนกลับมาฟาร์มได้เรื่อยๆนะฮะเออเหมือนในถ้ำอะ อะไรวะนี่ บล็อกเหรอ ก็ในถ้ำผมเดินวนแล้ววนอีกนะไอ้พวกหินมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆคือเดินเราเดินไปเดินมามันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาอะไรประมาณนี้เนี่ยถ้าหมู่บ้านนี้ถ้าเรามาฟาร์มเรื่อยๆมันก็จะมีมาเรื่อยๆเออแบบไม่ต้องเดินไปไกลนะฮะ <laughs> ใช้ได้เลย สวัสดีฮะสวัสดีสวัสดี ใครอยู่ไหมเนี่ย แผงอิเล็กทรอนิกส์เหรอแผงวงจรโอเคเก็บไปฮะ เรามาฟาร์มเอาไปให้หมดเลยอันไหนที่เราไม่ไม่มีที่บ้านอะ ที่นี่แบบมันสะอาดนะแบบเหมือนขนาดไม่มีคนอยู่ <laughs> ยังแบบเออสะอาดหูสะอาดตามากเลย ขี่แผงวงจร เศษไม้ไม่เอา อันนี้อะไรวะเนี่ย เก็บเก็บฮะช่างมันอะไรเราไม่รู้เราเก็บอีกก่อน นี่ถ่านเหรอเก็บไปด้วยเก็บไปด้วยเพื่อได้ใช้ แบนเน็ตโอเค อันแน่ตะปูฮะอือหือได้ทั้งเหล็กได้ทั้งตะปูมาฝากพวกนี้โคตรคุ้มเลย อ่าเดี๋ยว โปรตีนเดี๋ยวพวกนี้มันจะเน่าฮะกินไปก่อนเลย กินไปฮะ แองพวกพุทธบักลากไปกินไป อ๋อแล้วก็รู้สึกตอนนี้มันเริ่มจะมืดแล้วใช่ปะ มันมืดแปลกๆอ่ะในบ้าน <laughs> มีชั้นบนไหม โอเคฮะไม่มี เป็นที่โล่งๆเปล่าๆ เมื่อกี้พามาจากตรงนู้นใช่ปะ งั้นโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  อู้เดี๋ยวมันเดินยั่วยั่วเลย หายแล้วดูดิ อ๋อมันมืดนะไม่น่าจะเห็นหรอก <laughs> แต่ผมเห็นคนเดียวอ่ะ เฮ้ยมันเดิน อุ้ยเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าจะมืดแล้วไม่เอาฮะไม่เอา อันตราย อ่ะแล้วแล้วผมก็มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะไม่มีอะไรตามมา <laughs> แล้วก็นอนเรียบร้อยนะเดี๋ยวว่าจะย้ายขอบคุณเอ้ยเอ้ยตัวนี้มีเพิ่งย้ายตัวนี้เพิ่งย้าย เดี๋ยวย้ายที่นอนไว้ในบ้านก่อนนะฮะอืม โอเคดีนะความพวกนี้มันสามารถย้ายได้ น่าจะไปนอนข้างบนอ่ะโอเคเดี๋ยวไว้ นอนแบบสำรองไว้นี่ก่อน ย้ายของเข้าบ้านนะช่วงนี้ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรตามมาวะนั่น อุ้ย โดนมาแทะหนึ่งที ชิบหายแล้ว ขวานตีมได้ไปเนี่ย ไปไหน โอ้ไอ้เย็ดแก แล้วเป็นอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวนะฮะขาหักเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรใช้รักษาได้เนี่ย bandage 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 อยู่ไหน bandage อยู่ไหนวะเนี่ย เอา bandage ใช้ไม่ได้ เย็ดเคแล้ว แล้วตอนนี้ติดสถานะอะไรอ่ะ อ๋อเลื่อนรถอีกชิบหายแล้ว ไอ้ซอมบี้ตัวนี้ ทำอะไรกับตัวไว้นี่ไม่นี่เป็นอีกเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่หยิบหยิบหยิบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพวกนี้เก็บก่อน โอ้มเก็บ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 ก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูทีนะครับว่ามันคืออะไรบ้างเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน อ่าหยิบดีมา เอาอันนี้ก็ใช้ ใช้ไม่ได้ หรือมันต้องคลิกอย่างนี้แล้วมาใส่อย่างนี้เหรอ เอออ๋อมันใส่แบบนี้ ดู ตกใจหมดอ่าแล้วเลือด เลือดเหลือสามสิบเก้าโอ้มันเอ้ยมันตามมาเมื่อกี้เหรอ อ๋อพี่ไหนบอกว่ามันไม่ตามมาใคร <laughs> บ้าแล้วฮะมันตามมาตอนไหนไม่รู้แต่พอกพังอีก ไม่ไหวนะฮะ อย่างนี้มันต้องทำหอกเพิ่มก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอาวุธหนึ่งฮะเออเดี๋ยว ที่มันใช้เลขอ่ะอ่าฮะ เราจะไม่ใช้อาวุธแบบ กะโหลกกะลานะฮะ ผมจำได้ว่ามันใช้เหล็กนะอันหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้เรามีอยู่แล้วก็ยังไม่ได้เผา งั้นก็ต้องเอาไปเผา โอเค วับ น่าจะใช้ไม้สติ๊กนะอย่างนั้น โอเคระหว่างนี้นะฮะฝนก็จะตกแล้วเราก็ เห็นมันมาหนึ่งตัวแล้วหลอนเลยเว้ย อ่าเดี๋ยวมาทำโต๊ะคราฟดีกว่า เนี่ยฮะเออมันอาจจะทำนู่นนี่นั่นได้เยอะ โต๊ะคราฟเราเรามีตะปูแล้วใครกลัวเรา นะฮะนี่ประมาณนี้เลย ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> กดผิด โต๊ะคราฟนี่สิ อันไหนเอ้ยเดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่านี่มันต้องติดหน้าต่างให้แบบวิวมันสวยๆหน่อยนะฮะ โอเค ใช้ไหมแพงเหรอ ไม้แพงโอ้โหแล้วมีไปเยอะด้วย ปับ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  ไปฮะเก็บไป เคลียร์นะ โอ้ยสองอันจะพอ มาตะปูมาเลยปับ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 เรียบร้อยตะปูครบ ทีนี้มีเศษอะไรไหมเก็บไม่ได้ งั้นเก็บนี้รออ่า อันนี้เราเยอะเดี๋ยวไปตัดไม้มา ดีกว่า ซอมบี้ไม่มาตอนนี้ถ้ามานี่ตายนะ เลือดเลือดรีขึ้นไหมเนี่ยโอ้โหเลือดเลือดยังไม่ขึ้นเลย <laughs> ถ้าเจออีกไม่ตายเลยเหรอนี่ คาตานะอ๋อ ดูนะไปดูในหมดเรียนรู้ก่อน <laughs> นี่ฮะใช้สติ๊ก หนึ่งแล้วก็ไอรอนเหล็กแล้วก็มันใช้ที่ตีเหล็กในการทำเรามีฮะเรามี ไป จัดไปอาวุธที่แบบทนทานที่สุด ในเกมนะฮะ โอเค ว้าว ชิง ชิง ชิงไม่มีเสียงเราก็ทำให้มันมีเสียงได้ <laughs> ชิงโอ้โห โอเคเก็บไปก่อน เฮ้ยกบเฮ้ยเดี๋ยวมันฟันกบได้ปะ ว้าว เดี๋ยวดูดิฮะฟันหนึ่งตัวแล้วแบบเออขีดความสถานไปลดสักนิดเลยเราจะไม่ใช้หอกอีกต่อไปนะฮะมันทำให้เราเกือบตายเพราะหอกเมื่อกี้เลย เฮ้ยกบไปไหนเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวไข่ไข่ย่างไข่ได้ปะ <laughs> มีแต่ไข่ปิ้งนะไม่ได้ไข่ย่าง โอเคน้ำเกือบหมดตัว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมไม่ตัวครับไปเลยเว้ย <laughs> ไม่แพ้ขาดอีกสองโอเค ช่างใช้ชีวิตลำบากซะเหลือเกินนะช่วงนี้ เรียบร้อยฮะตัวครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึง ตัวครับทำอะไรเพิ่มได้ <laughs> ครับธนู เออใช่ สติ๊กหนึ่งแล้วก็เชือกอีกสามเออว่ะแล้วธนูล่ะ ธนูใช้ขนนกเหรอ โอเค อ๋ออีกสักพักเราคงทำแบบธนูแต่ตอนนี้อย่าพึ่งฮะ <laughs> ยังไม่มีวัตถุวัตถุดิบเลย ชะตอนนี้ประทังชีวิตก่อน เกือบตายแล้ว อ่าตอนนี้เราสามารถทำคาตานะได้แบบ เรียบง่ายเอ้ยมันมาอีกตัวแล้ว โอ้ มาดิครับเอาดิเอาดิ มาดิปี้ มาดิ เห็นซามูไรไหมเห็นไหมซามูไรอ่ะอ่า อ่าซามูไรนักฆ่าพ่อลูกอ่อนอ่ะ ใช่ป่าวะ ซามูไรพ่อลูกอ่อนดิโอเคโอเค เอ่อคือจะบอกว่าตอนนี้ <laughs> แอบเข้ามาที่หมู่บ้านอีกแล้วนะฮะเลี้ยวโอ้โหพวกนี้มันเดินเยอะแยะเลย แล้วก็อีกอย่างนะรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันจะบุกไปที่บ้านบ่อยแล้วนะตั้งแต่ผมมาที่เนี้ยหรือผมอาจจะมาแบบ บุกบ้านมันมันก็แบบอ่า เออเองบอกอาจมาบุกถิ่นข้าข้าต้องบุกถิ่นเองบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่บอกเลยว่า โคตรอันตรายเลยครับแบบเออถ้าไปเจอแบบกลางคืนนี่ ร้อนกันทีเดียวเลยนะฮะ อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวมันไม่น่าจะเปิดประตูบ้านได้นะ เฮ้ยไอ้นี่ที่ดามขาโอเคสำคัญมากครับเก็บไว้ เมดคริสโอเค ไปฮะบ้านหลังต่อไป ต่อไปแบบเบาๆฮะ โอเค ซามูไรมารอเลยฮะคาตานะเรา พร้อมฟาดฟันทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ยตอนนั้นประเทศชิบหายแล้ว เอามาดิ เฮ้ยอยากกระโดดใส่ก็พอเอามา อยากกระโดดโอ้ย อื โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยตายไปนั่นตายไปนั่นเราอะตายไปนั่น เรียกเพื่อนมาดิ เก็บก่อน อ๋อเอ้าแล้วเก็บไม่ได้อะไร โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อู้เลือดเหลือสิบเก้าเวรแล้วไง พระเจ้า ถ้าตายจะเกิดอะไรขึ้นฮะ ตายก็ไปนอนเตียงสิ <laughs> โอเคเข้าลงนี้แล้วก็ปิดประตูเลย ไม่อยู่แล้วเว้ย โอเคฮะปิดไว้เดี๋ยวฟาร์มหลังนี้กันแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> มีขนนกขนนกเออไปทำธนู อันนี้เมล็ดไม่เอา ฟาร์มแล้วก็จะกลับบ้านนะเราไม่อยู่นานหรอก งออยู่นานเดี๋ยวมีเรื่องนะ <laughs> น้ำมันเออน้ำมันเอาไปทำไม่ดีแหละอ้าวเหล็ก ภาคภูมิใจในการได้เหล็กมากนะฮะ โคตรที่แบบเป็นแร่ที่แบบหายากมากเลย โอเตโต้เอาไว้รับประทานนี่ ผมว่าทางนี้น่าจะกลับแล้วเนี่ย ก็เมื่อกี้ฟาร์มทางไหน กี้ฟาร์มนู้นเดินมานี่ โอเคฮะ งั้นขอย่องไปหลังนู้นแป๊บนึง ไม่ได้ฮะเราโลภเราโลภ เขาบอกว่าโลภมากลาภจะหายนะแต่เราโลภมากจะได้ของเยอะ <laughs> โอเคไปดิ ปิดด้วยเอออ่าคนจริงต้องมาฟาร์มให้หมดฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาแวะมาฟาร์มมันอีกทีหลังนะฟาร์มแค่พอประมาณ <laughs> สักที่ไหนล่ะฟาร์มไม่หมดไปเลยเฮ้ยหรือหลังนี้เข้าแล้ววะเนี่ย ยังยังฮะยัง ครูทานนะทานเยอะไปด้วย เผื่อแบบได้ทำนู่นทำนี่ ซีดเมล็ดพันธุ์ไม่เอาฮะ ที่บ้านเยอะ อ้าวทานอีกแล้วออกไปดี เก็บหาเก็บไปให้หมดอะไรที่มี อันนี้อะไรไม่รู้ว่าเก็บไปด้วย อะไรวะเนี่ย ไม่คิดเมียดคิดอ๋อ นี่ไงฮะถ้าเราใช้ตัวนี้เราก็จะแบบฟื้นฟูเลือดโอเค งั้นใช้เวลาจำเป็นเลยแล้วกัน ตอนนี้ไม่จำเป็นหรอกคือถ้าเจอมันเราก็วิ่งนะฮะไม่สู้ได้หรอก จ้าเอ เอ้า อันนี้หลังบ้าน <laughs> เฮ้ยแต่ออกหลังบ้านดีนะ เฮ้ย แล้วบ้านคืออยู่ฝั่งนู้นเย็ดเช่เรือน ไปมันเห็นเว้ย มันเห็น โอเคเห็นก็ชักเห็นก็มาดิ โอ้มันวิ่งตามด้วยชิบหายแล้ว มันเห็นมันเห็นโอ้ยอีกตัวหนึ่งข้างหน้างั้น มาจะตามใช่ไหมจะเอาใช่ปะ อุ้ยกระโดดอีก อือหือ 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 อ๋ออ๋อ ตูไม่ไหวแล้วตูกลับแล้ว อุ้ยข้างหน้ามีอีกชิบหายแล้ว ข้างหน้า โอเคอะไม่มีวิ่ง เฮ้ยไอตัวไหนเห็นอีกไอตัวนี้เห็นอีก อ้าวเรียบร้อยฮะตาย โอเคฮะกลับบ้านแบบรวดเร็วทันใจนะคือแบบเขาพับมาให้เราเลย <laughs> เออของหายไหมเฮ้ยไม่หายนะเออดีดีดีของไม่หายนะแต่ ประสบการณ์การตายครั้งแรกของเราได้สิ้นสุดลงไปแล้วอ๋อ คือตามจริงอะถ้าผมใช้เมดคิดมันก็ได้นะ ฮิวขึ้นมาห้าสิบ อ่าช่างมันนะถือเป็นประสบการณ์ เฮ้ยเราต้องมีตายกันอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าจะแบบเทพเกินไปมันก็ไม่ใช่ <laughs> โอเคก็สำหรับ part นี้นะฮะก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ